สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวใน ในคลิปนี้ผมจะพามาชม บอนโหราป่า ด่างขนนกนะครับ ก็ ผมมีอยู่จำนวนหลายต้นมากนะครับ แล้วก็ แต่ละต้นด่างก็ จะต่างๆกันไปนะครับ ต้นที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้ปลูกอยู่ในกระถางนะครับผม เว้นไว้นะครับ เพราะว่า บอนชนิดนี้ ต้นไหนที่ด่างเขาก็จะด่างทุกใบนะครับ ก็อาจจะไม่ด่างขาวเหมือนอย่างพวกกูช้างด่างนะครับแต่ว่า ด่างขนนกเนี่ยเขาก็จะด่างสวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ โหราป่าเนี่ยใบของเขาจะเหมือนออดิบนะครับ เพราะว่า ตรง นี้นะครับ เขาจะเหมือนออดิบนะครับเขาไม่ได้ฉีกมาถึงสะดือเหมือนโหราบ้านนะครับ แล้วก็ ใบก็เวลาโดนน้ำ ใบก็จะไม่เปียกนะครับเหมือนอย่างต้นออดิบถ้าโดนน้ำใบเขาไม่เปียกนะครับ แต่ ถ้าหากเป็นโหราบ้านนะครับ โหราบ้านใบของเขาจะตั้งขึ้นนะครับ ใบจะเอียงๆนะครับใบจะตั้งขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นโหราป่าเนี่ยใบก็จะไม่ตั้งขึ้นนะครับ นะแล้วก็ ตรงอูใบของเขาก็ ฉีกไปไม่ถึงสะดือนะครับ นี่เลยเหตุผลที่ชาวบ้านที่ไม่รู้จักต้นโหรา มักจะจำผิดกันนะครับว่าเป็นออดิบนะครับเพราะว่าลักษณะลำต้นอะไรของเขาเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าโหราป่าเนี่ย เขาจะมีดอกเกลียวนะครับ ตรงจุดนี้ ห้าต้นนะครับจะมีแต่ด่างขนนกหมดเลยนะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงบ่ายนะครับที่ผมถ่ายคลิปนี้แล้วก็ แสงแดดมัน รำไรอยู่นะครับ ก็จะไม่ค่อย ชัดนะครับจะเป็นเงาเงาไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ใบของเขาก็จะเหมือนออดิบนะครับ คนที่ไม่รู้จักก็เลยคิดว่าเป็นออดิบนะครับ แต่ออดิบถ้าใบใหญ่ขนาดนี้ก็จะมีหลุมนะครับจะเป็นหลุมๆตรงนี้นะครับเป็นหลุม แต่ว่าโหราป่าก็จะไม่มีหลุมนะครับแล้วก็จะมีดอกเรียวนะครับ ต้นนี้ก็ด่างขนนกนะครับ ด่างสวยมากๆเลยนะครับ ด่างทุกใบเลยนะครับ บางต้นก็จะด่างจนใบเป็นเงามันเลยนะครับ นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนเล่น ต้นบอน โหราด่างขนนกกันนะครับ ผมก็เลยจะถ่ายให้ชมกันนะครับ หากเพื่อนท่านใดสนใจบอนพวกนี้นะครับ ก็ทักทายผมมาได้เลยนะครับ ผมขายต้นไม้ในราคามิตรภาพเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เน้นเงินแสนเงินล้านเหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย ถ้าคนที่ไม่ชอบต่อให้เราให้ฟรีเขาก็ไม่เอานะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังใบนะครับ ด้านหลังใบก็จะมองเห็นลายเหมือนกันนะครับ ลายทะลุหน้าหลังทุกๆใบเลยนะครับ นี่หลังใบนะครับ ก้านของเขาก็จะเหมือนหยกนะครับ สีเขียวยอดตองนะครับ นวลๆนะครับ สวยมากนะครับ สวยทุกใบนะครับ นี่คือด้านหน้าของเขานะครับ ก็ด้านหลังก็จะมองเห็นเป็นลายแบบนี้นะครับ มองเห็นลายลาย เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ เหมือนใบนี้นะครับ มาดูใบนี้กันนะครับ ถ้ามองด้านหลังก็จะลายเหมือนกันนะครับจะมองเห็นลายหมดเลยนะครับ บอนชนิดนี้ใบสวยมากเลยนะครับ ถ้าเป็นใบด่างขาวเนี่ยจะสวยกว่าหูช้างด่างที่ว่าเขาเล่นกันนะครับ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยถ้าดูตรงจุดนี้นะ จะสวยมากนะครับเขาไม่ได้ฉีกมาถึงสะดือเหมือนอย่างโหราบ้านนะครับ ต้นนี้โหราป่าที่ชาวบ้านเขามักจะเรียก หรือว่าจำผิดจำผิด ว่าเป็นต้นออดิบนะครับเนี่ยนะฮะ ก็หลายๆคนที่ ตัดโหราป่ามาแกง ครับ พามาให้ชมกันนะครับ ผมมีอยู่ตรงจุดนี้ทั้งหมดหกต้นนะครับ ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับความสูงเกินเมตรทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะมันอย่างต้นนี้นะครับ เป็นด่างขนนกล้วนๆเลยนะครับก็ จะมองเห็นทะลุเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่แสงด้วยนะครับ นะครับ มองด้านหลังไปก็จะเห็นลายเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ลายแค่ด้านหน้านะครับเขาจะลายทะลุหลังไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเดินบนภูเขานะครับเพราะว่าในป่าช่วงนี้จะมีหนอนเยอะมากนะครับ หนอนคันนะครับ เยอะมากเลยนะครับ รังหนึ่งเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับหนอนคันนะครับ ผมได้ถ่ายทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปผม ไม่ได้ถ่ายทำตอนจบนะครับแล้วผมจะโพสต์ให้ชมกันหนึ่งคลิปนะครับ ผมเดินไปเจอรังหนอนนะครับ เดินจาก สวนปาล์มเข้าไปประมาณสัก สิบห้าเมตรนะครับไปเจอรังหนอนแล้วผมก็เลยต้องถอยนะครับ เพราะว่า เป็นหนอนคันนะครับถ้าโดนก็อาจจะคันไปหลายวันนะครับ ก็ เลยออกมาถ่ายต้น บอน ใบด่างขนนกให้ได้ชมกันนะครับ บอนชนิดนี้ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นด่างขนนกแบบนี้ทุกต้นนะครับ ด่างแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับ หากใครมีไว้ก็ควรที่จะเลี้ยงไว้นะครับเพราะว่าอนาคตอาจจะมีราคาสูงก็เป็นได้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ หากท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชม จะเป็นผู้ที่โชคดีนะครับไม่ติดโควิด ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับ หากไปไหนก็ใส่แมสพกเจล พกเจลล้างมือส่วนตัวนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวท่านเองและก็บุคคลอันเป็นที่รักนะครับ เพราะหากเราติดคนหนึ่ง ก็อาจจะนำกลับมาบ้าน มาติดลูกติด ครอบครัวตนเองได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาด้วยคนด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ